ยิ้มครับมีหน้าที่ยิ้มอย่างเดียว
ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้เรามาถึงสิบสองปันนาแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปตลาดไนท์นะครับ ถ่ายสาวๆก่อนถ่ายสาวๆก่อน อันนี้บริเวณรอบๆนะครับเนี่ย ก็ดับไฟสวยงามมากเลยนะครับรอบๆเดี๋ยวจะไปดูตลาดไนท์กัน เมื่อกี้กินข้าวอยู่ที่ร้านอาหาร ร้านนี้แหละ
พรุ่งนี้ไปคุนหมิงพรุ่งนี้เราไปคุนหมิงแต่วันนี้เราอยู่
อ๋อ
ผู้ใดมือนะบ่ได้
อ้าวตอนนี้ไกด์กำลังพาไปแล้วนะครับ ไปแล้วจะพาเราไปเดินตลาดไนท์นะครับ ไปดูไปดูไปดู ว่าตลาดไนท์ที่สิบสองปันนาจะมีอะไรขายบ้าง
อันนี้ก็เอิญยังก่อนได้ไรเจ๊ก็เอิญยังนี่ ได้ไรแค่แล้วไทยไทยอันนี้ถ่ายวิดีโอเนี่ยถ่ายวิดีโอ
ถ่ายแล้วจ้าถ่าย ถ่ายวิดีโออยู่นะครับตอนนี้นะครับผมอัดวิดีโออยู่นะครับ อ่า อืม
โอ้ยไทยน้ำกับย่างหนีจะสร้าง
มาเด้อไกด์เราถึงนู่นแล้วนะครับ ตามไกด์เราไปครับไกด์วัยรุ่นนะครับ
หนูเข้าใจว่าบอกไอ้ยาง
บ่บ่
อืม
ต้องไว้เด้บ่ไว้บ่ทันเด้ดอก
โมท่านเลย
โควิด
ใส่ซื้อวะ
อ้าวตอนนี้เราจะเข้าไปตลาดไนท์แล้วนะครับ ดูผู้คนสิครับ แบบเยอะเลย ตอนนี้เราต้องเบรกไปด้วยนะเดินไปด้วยเบรกไปด้วยนะครับ
มันลงคอย
ใส่โฟร์วิวนะครับตอนนี้ครับ
มันลงคอย
รู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อกันนะครับแถวนี้ครับ ดูผู้คนที่ตลาดไนท์ เก้าจอมของ สิบสองปันนานะครับ นี่ไงเราอยู่นี่ไง
อ่า
ฟังฟังฟัง
ชินะครับ เดี๋ยวสองทุ่มสี่สิบ มาเจอตรงนี้ ท่านไหนอยากจะเข้าห้องน้ำมาก่อนนะฮะท่านไหนเข้าห้องน้ำคือห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเลยนะ แล้วก็อันนี้คือง่ายๆเลยเดินตรง ถึงตรงที่จะมีของขายเยอะๆตรงกองกองนะนะขวามือเป็นเจดีย์อันนั้นคือสุพรรณแล้วเราเที่ยวตรงนั้นแล้วก็อย่าซื้อของอย่าถ่ายรูปอะไรก็ได้แล้วก็เดินทางทางเดินนี้กลับทางเดินเลยนะครับมามาเจอกันตรงนี้สองทุ่มสี่สิบ
สองทุ่มสี่สิบนะคะ เจอกันที่นัดหมายตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินตรงไปก็จะเห็นที่ถ่ายรูปซื้อของ แล้วก็อ้อมได้เดินกลับมาตรงที่เดิมเนี่ยนะคะสองทุ่มสี่สิบไป
โอเคครับเชิญครับ
ไอ้อันงามนะ ไอ้ ถ่ายอยู่แล้ววิดีโอน่ะนะ
ใครอยากถ่ายรูปสวยๆพาเข้าไป
แต่ทางนี้
ไปทางนี้เขากับหันหน้ามาทางนี้มันไทย
เออ
อันนี้เขียนว่าห้านะคะก็คือลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำอ้อย น้ำอ้อยที่นี่จืด เปรี้ยว
ลูกอะไรน่ะอ่ากรวิทน้ำน้ำน่ะ
อะไร อ่าอันนั้นคือมะพร้าว
โอเรียวไหม
你你个表研究啊。
น้ำข้างในครับ
ตรง
ฝั่งโน้นก็เดินเล่นได้นะ
ตรงนั้นใช่ไหมเก้าจอมที่มองเห็นอยู่อืม
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเดินตรงไปก็อยู่ขวามืออันนั้นก็คือจะเป็นเจดีย์เก้าจอมนะครับ
โอ้ เมี่ยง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  ขนมเหนียวขนมเหนียว
นี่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  โกวิทบอกว่าลองดู
อ่านี่ไงอยู่บนรถไฟไง ไส้กรอกรถไฟไส้กรอกรถไฟบ่ไส้กรอกรถไฟ
นี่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 โกวิทบอกว่าลองสักครั้งเนี่ย
อืม เออลองเลย อืม
อะไรเหรอ สาวรส
เขาบอกแตง
ลูกสไลด์สิบหยวน
อืม
แตงก็มากระทบโลก
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท ยังบ่กินคือหูแม่
เอาเบิ้งเขา
โกวิท
ไหนมัน
กรวิทบอกว่าเหมือนกับแตง
อะไรอะไรกลวิทบอกว่า
แท้
อ่าข้างในข้างในเป็นรสชาติแตงกวา
อืม
อ่าคล้ายๆกับแตง
ใครเขาจะแตงกวาข้างในเนี่ย
แตง ไฟ
อ๋อมันมีเราสองราคาหนึ่ง
เขาเรียกว่าโหเซิงโก
มีสิบบาทมีสิบบาทเออ
โหเซิงโกครับ
อืม
ถ้าถ้าอยากรู้อยากรู้รสชาติก็ซื้อสักอันหนึ่งมันไม่แพง
เออห้าสิบบาทเจ๊นางซื้อที่ล่ะ
อ่าห้าสิบบาทเองอ๋อไม่ใช่อันนั้นคือร้อยบาทละ
อืมโอ้เขาใส่น้ำเชื่อมก็มีใช่
อันใหญ่คือร้อยบาท อันนี้คือสิบหยวนอันนี้คือห้าสิบบาทครับ
มักน้ำเชื่อมใส่น้ำเชื่อม เอออ่า
อันนี้คือห้าสิบบาทนะครับ
โอ้เวดดิ้งตัวในนี่ตัวนี้
ก็จะว่าไทยอยู่
เห็นเกิบบ่ได้แล้วครับบัดนี้จอดซื้อเกิบกันเพิ่นว่า
เอาเลยครับ
สักบาท
这个六十八。
สักบาท
หืม เออกดอยู่หันแล้วตัวได้จะได้ภาพนิ่งกดเอาอยู่หัน
ตอนนอกยังจากบ้า อันนี้ไม่เป็นไทยเนาะใช้ท้องเขา หัวมันจะนาย
ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับทุกคน มาเที่ยวตลาดไนท์สิบสองปันนาต้องไปเรื่อยๆ เนื้อควายเนื้อวัวเนื้อหมู โอ้งูก็มีได้นี่ งูก็มีได้งูก็มีงูก็มีหนังงูก็มี เออเฮเว่นมากอะไรดีเฮเว่นมากที่ซื้อให้กินอยู่
กินขนมยัง
อยู่ดีเด้
นี่เด้นี่เด้
ครบเพิดกูแม่งครับ โอ้รถด่วนรถบด่วน
นี่นี่เนี่ย ที่นี่คนไทยมากมายเลย
โอ้
ไปลงไปแน่
ถนนคนไทยมากมายใช่ไหม อืม เจเลียมืออยู่นี่เหรอ หาเลย
哎，你还开蚌呢？
ไส้หมูใส่ปักชังอ่ะ โอ้มังนัดก็มี เรียกว่ารถไฟ
让我掉下眼泪的不止昨夜的酒，让我
โอ้
不止你的温柔。
ย่างแซ่บเสย
还要走多久？你攥着我的手，让我
ขอให้เจ้าอยากไง
到未来的
กินว่ะ
是挣扎的自由。
คุณเขาย่างอ่อนๆเนาะ
总是在
เขาว่าย่างอ่อนๆเขาว่าย่างอ่อนๆ
是思念的愁，伸手
เออเยอะจะไป
是挽着我，在那座隐秘的小城里，
เขายางโค้งขึ้นบันไดพุ่นลงมาทางนี้
เจดีนี่บ่
ไม่นี่ไหม
เจดีใส่บ้าน
ไปข้างหน้า
ใส่เจดีเฮาเนี่ยมาเห็นน่ะอยู่ใส่บ้าน โอ้อยู่พุ่น ทางเลี้ยวไปเรื่อยบ้านนี่ เจดีเก้าจอม เอาเลยสั่งเลยลองดูเจ๊นาง จักบาทขายจักบาทนี่ ร้อยสามสิบ
อันไหนอันนี้
เออ
อันนี้เจ็ดหยวน
เจ็ดหยวนห้าเจ็ด สามสิบห้าบาท เอาสาม สาม
เอาพวกกันนะ
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
เอาเจ็ดตัว
เออ ตัวละเจ็ดบ่ตัวหกบ่ ตัวละหาบ่ได้บ่ ฮะ หาบาทได้อยู่บ่หาหยวนได้อยู่บ่ได้แต่เจ็ดบ่ เอา เอาร้อนๆเด้อ ร้อนๆ เพิ่นสิซิมหอยแล้วครับ หอยทรงเครื่อง
เดินจะให้นอนนะ เอานี่เลี้ยงเกมา
เจ๊อยากเจ้าไปเป็นผู้เสียเงินได้
เราเป็นอย่างคนละลองชิมเบอร์
เอาเอาสุกสุกแน่ล่ะ สุกยังเออเอาสุกสุกเด้อ
นี่นี่นี่บอกแกเราเห็นเป็นคนละอันละอันจะได้เดินกิน
ไม่กินอยู่นี่แหละจะเดินไปเดี๋ยวมันรถ กินอยู่นี่เลย เออเออ ประมาณมีหอดไก่ดำหมดได้ผุน
ปิ้งปลาที่ยังเขากินแล้วนะ
แมน ได้รับตา หันหน้ามาหน่อย
เสียงไปเบิ่งเห็นแต่คนสูง คนอื่น คนในโต๊ะ
ก้มหน้าก็โซ่ให้เฮ็ด
เสียงตาหน่อยไปเบิ่งแต่ก่อนเนาะ
ถอยหลังไปใช้จะเก้าจอมให้เนี่ยพุ่น ถอยถอยหลังไปอีกนิดนึง ได้ครับได้หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สุกแล้วบ่ ฮะ กำลังบ่ สุกแล้ว กินได้ยัง โอ้อันนี้บ่หาอันนี้บ่ โอ้เขาตาคิ้วไปเลยเออตาคิ้วอยู่ตัวนี้ตัวนี้ของเขาบ่หรือของใครโอเคโอเค คึกคืนมากคึกคืนมาก บรรยากาศตลาดไนท์ เก้าจอมคึกคืนมากเลยนะครับ ตอนกลางคืนนะครับนี่ สุดยอดจริงๆ
บานอีกไม่นานก็คงสิเช้าอ้ายก็รอเจ้าอยู่คือเก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนางนั่งคือทอดบ่ได้นอนจนฟ้าสางย่านความฮักเขาแตกมั่งจนลืมทุกอย่างของสองเฮา ดอกกระเจียวบานผ่านหน้าแล้งเจ้าไปอยู่ไสเข้าหน้าฝนบ่โดนเท่าไรน้ำตาของอ้ายก็ไหลยาวใจ สวายอย่าให้คอยถึงหน้า หนาวจนดอกกระเจียวของอ้ายเหี่ยวเฉาเจ้ายังบ่คืนมา